ยและสนิทพอสมควรเพราะทำงานบริษัทเดียวกันนะครับ มีตำแหน่งเป็นถึงผู้จัดการ manager นะครับมีความรับผิดชอบที่สูงมีลูกน้องหลายสิบคน ก็เป็นตำแหน่งที่ มีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นที่ IBM เราบริษัท IBM นะครับ manager ทุกคนจะกลัวลูกน้อง เป็นบริษัทเดียวนะครับที่เรากลัวลูกน้อง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณธีรพงศ์ เพิ่มอีกคนหนึ่งที่เขาต้องกลัว คนนี้ต้องกลัวมากกว่าคนอื่นด้วย นะครับ คุณธีรพงศ์เองได้ข่าวว่าชอบทางด้านธรรมะมาก นั่งสมาธินี่คือเหตุผลกระมัง ว่าถึงเขาอายุเยอะแล้ว แต่หน้าตาก็ยังดูดีอยู่ หน้าตาผ่องใสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ก็อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับนี่คือบุคคลที่ ผมอยากจะบอกว่าเป็น บุคคลที่เป็นตัวอย่างที่เจ้าสาว พึ่งได้ ในอนาคต เขาจะเป็นคนที่ดูแล ให้ความอบอุ่นให้ความรักกับเจ้าสาวตลอดไป ในการครองรักครองเรือนนั้น หลายๆคนนะหลายๆผู้ใหญ่ได้ให้ข้อคิดไว้มากมายกระผมขอฝากไว้สัก 2-3 ข้อให้กับคู่บ่าวสาว ข้อแรกการอยู่ด้วยกันต้องรู้จักการให้อภัย เขาบอกว่าการครองเรือนต้องไม่อยู่ที่เหตุผล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราขึ้นอยู่กับเหตุผลจะมีคนผิดและคนถูกเสมอ ให้ครองเรือนโดยใช้ความรักเป็นตัวตัดสินในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นั่นคือข้อแรก ข้อที่สอง ต้องรู้จักนะครับไว้ใจต้องรู้จัก ฟังอีกข้างหนึ่งให้มากที่สุด อย่าให้เหมือนตัวอย่างนะครับที่เขาบอกว่าปีแรกเจ้าบ่าวฟังเจ้าสาวปีที่สองเจ้าสาวฟังเจ้าบ่าว ปีที่สาม ชาวบ้านฟังทั้งคู่ เพราะฉะนั้นทั้งคู่ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี นะครับและในโอกาสที่เป็นมงคลสมรสครั้งนี้ผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยืนขึ้นเพื่อดื่มอวยพรให้กับทั้งคู่ครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวทั้งสอง ได้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนา ครองรักครองเรือนกันตราบนานเท่านานอยู่กันด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยน้ำใจและไมตรี ใช่ ใช่ ใช่
ครับขอบพระคุณ ครับขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะก็ในฐานะของผู้บังคับบัญชาของเจ้าสาวนะคะก็ต้องเห็นด้วยกับ ทาง ประธานของเจ้าบ่าวจริงๆว่า เจ้าบ่าวโชคดีมากนะคะเพราะว่า น้องเชงของเราเนี่ยนอกจากจะสวยน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะทั้งในหน้าที่การงานเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งนะใจเย็นนะคะเพื่อนๆก็รักกันเพราะฉะนั้นไอ้ความใจเย็นเนี่ยดิฉันคิดว่าจะเป็นส่วนที่เหมาะอย่างมากสำหรับการจะเป็นแม่บ้านในอนาคตนะคะ การใช้ชีวิต คู่นะคะพี่คิดว่า ของชำร่วยของน้องทั้งสองนะคะก็ มีพร้อมสำหรับวิธีการที่จะใช้ชีวิตคู่ที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นพี่จะฝากแค่ว่าการใช้ชีวิตคู่ต้องมีความรักแล้วก็ความห่วงใยเอาใจใส่กันอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ถ้าจะมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาบ้างในอนาคตเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเนื่องจาก เจ้าสาวนะคะทำงานอยู่ในสายไอทีแต่ว่าเราก็อยู่ในเครือของทางธนาคารเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเจ้าบ่าวเนี่ยควรจะมอบความไว้วางใจให้เจ้าสาวทำหน้าที่เก็บเงินเก็บทองนะคะแล้วก็ถ้าฝากธนาคารทิสโก้เนี่ยดอกเบี้ยก็จะสูงด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นยืนอีกครั้งนึงค่ะร่วมกันอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตสมรสแล้วก็ชีวิตการทำงานตลอดไปค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะขอขอบพระคุณคุณยุทธิการสนธยานาวินนะคะ Chief Information Officer บริษัท Tisco Information Technology เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาของการสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวของเรานะครับ
แต่สักครู่นะคะคือแขกท่านผู้มีเกียรติส่วนใหญ่คงอยากจะทราบประวัติคร่าวๆของคู่บ่าวสาวก่อนฉันขอเริ่มจากทางเจ้าสาวนะคะ ประภาวนิชนะคะเป็นบุตรของคุณแม่ใหม่นะคะแล้วก็คุณพ่อทรงชัยประภาวนิชมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด4ท่านนะคะน้องเชงเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวนี้นะคะส่วนในด้านการศึกษานั้นคุณเชงจบการศึกษาระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะในคณะบริหารธุรกิจปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยสุรานารีค่ะปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Tisco Information Technology นะคะในตำแหน่งของ Senior Business Analyst ค่ะ
สำหรับฝ่ายเจ้าบ่าวของเรานะครับคุณธีรพงศ์อภิไพศาลนะครับหรือคุณพงศ์นะครับก็เป็นลูกคนสุดท้องเหมือนกันนะครับในจำนวนพี่น้องสองคนของคุณแม่กนิกาและคุณพ่อสมชัยอภิไพศาลนะครับคุณธีรพงศ์ก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทเช่นกันนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในสาขาบริหารเทคโนโลยีนะครับจากวิทยาลัยนวัตกรรม สำหรับปริญญาตรีคุณพงศ์จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับปัจจุบัน คุณพงศ์ก็ได้ดำรงตำแหน่ง Technical Support Manager ของบริษัท IBM Solution Delivery ครับผม
ก็ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันทั้งทางด้านวัยวุฒิและคุณวุฒินะคะ
ครับจริงๆแล้วเจ้าบ่าวเนี่ยทุ่มเทกับงานนี้มากนะครับก็เตรียมงานทุกอย่างแทบจะหามรุ่งหามค่ำนะครับไม่ได้หลับได้นอนนะครับทราบมาว่าพยายามติดต่อกับพิธีกรชื่อดังนะครับให้มาสัมภาษณ์แบบเจาะลึกนะครับ แต่ว่า น่าเสียดายนะครับคุณพิธีกรชื่อดังของเราเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจในวันนี้ได้เขาก็เลยเตรียม Presentation นะครับของการสัมภาษณ์พิเศษนะครับมานำเสนอนะครับก็ขอเชิญทุกท่านรับชม Presentation การสัมภาษณ์ทั้งสองได้ณบัดนี้นะครับ
ไปจีบอะไรหรอกนะเพราะว่าเจงเขาเป็นคนที่สวยมากน่ารักมากที่บริษัทเก่านะครับแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าเขาป่านนั้นก็คงแบบว่ามีแฟนไปแล้วแหละก็เลยไม่คิดว่าจะไปจีบอะไรหรอกแต่ว่า คิดยังไงเมื่อมีพี่คนหนึ่งนะครับ พูดในที่นี้ก็คือพี่ปิ๊กเนี่ยที่บริษัทเก่าก็บอกว่าไอ้พงษ์มีแฟนหรือยัง ผมก็ตอบแกว่ายังไม่มีแฟนแล้วแกเลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะ แนะนำคนหนึ่งให้เอาไหมคิดว่าก็ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้เนาะก็เลยเขาก็เลยแนะนำเสร็จแล้วก็คือนั่นคือ บทแรกของเราที่ได้รู้จักกันแล้วก็เริ่มจากคนนี้ไม่มีแฟนจริงเหรอก็แบบประหลาดใจแต่ตอนแรกนะครับ
สิ่งที่เราเหมือนกันมากที่สุดใช่ ไหมคะ อันนี้เชนคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นลูกคนสุดท้องค่ะแล้วจะมีนิสัยของลูกคนสุดท้องบางอย่างที่มันเหมือนกันมากก็คล้ายๆเอาแต่ใจขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกบางเรื่องก็คือเรื่องที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันแล้วก็ มีความสนใจทางด้านธรรมะเหมือนกันทำให้เราสามารถคุยกันได้หลายๆเรื่องแทบทุกเรื่องเลย กำลังฉายอยู่ในปัจจุบันนะคะสุดเสน่หาเพราะว่ารู้สึกว่าน่ารักเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็พระเอกนางเอกแสดงกันได้เข้าขาเป็นธรรมชาติมากแต่ที่ขำก็คือพี่พงษ์ชอบบอกว่า เชงนิสัยเธอเหมือนนางเอกเรื่องนี้มากอะไรจะเหมือนขนาดนั้นเชงไม่นะเชงแบบคิดว่าเป็นคนดีนะเชงเป็นคนดี <laughs> แล้วพี่พงษ์ก็เหมือนพระเอก